เรามาดู
สามตัวนี้กายยกให้ตัวละสี่ห้าร้อย
เรามาดูคนเสียงดัง
บอลลองทะลุทะลุแล้วอีน้องขายแล้ว ฮะ เออ เออธรรมชาติของเขาอย่างนี้แล้ว
ธรรมชาติมูล่านะหน้าตามูล่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ามูลามูลาสวัสดีครับ
มูล่าเลยนั่นน่ะ
เออโฆษณาเถอะ เจ๊ก็ช่างไอ้
รู้จักควาย
เจ๊
ไงบอลลูนได้ไงอ่ะ
รู้ใช่ไหมเนี่ยมูล่าเลยนะเนี่ย
เออ
อืมมูล่าเลย
ยน มันก็ทำหาไปรุ่น
ตัวผู้
ครับ
วัยรุ่นเท่ากันหมดเลยนะเท่ากันหมดเลย
อ่าราคาเดียวกันเลย
ราคาหมดกันเลยสามตัวเนี่ย จะเป็นมูล่านะแต่เป็นมูล่าเออ เท่าไหร่คะลุง
มันสี่ห้าร้อยเจ๊
หมื่นสี่ห้าร้อยนะอ่าวัยรุ่นวัยรุ่นตะกอทั้งนั้นเลยเออ เป็นตะกอแต่ว่าเป็นตะกอ สามตัวเลยหมื่นสี่
ต่อละมันสี่ห้าร้อย
อ่าหมื่นสี่ห้าร้อยราคาร้องนะร้อง
เออยังคุยกันได้ยังคุยกันได้
อ่ายังคุยกันได้ยังคุยกันได้ อ่าพามาดูมูล่านะมูล่ารุ่นรุ่นเลยหมื่นสี่ห้าร้อยยังร้องยังคุยได้นะยังคุยได้เป็นของลุงนัทนะคะ เบอร์อะไรคะ
ศูนย์หกอะไร
เออ ศูนย์หกอะไรคะ ของลุงอ่ะ
ศูนย์หกหกเนาะ
อ่าเออ
แล้วก็ ศูนย์เก้าอะไรนะ
อะไร
อะไรนะเจ๊
<laughs> หนูก็จำไม่ได้อ่ะ
เลขท้ายมันเจ็ดสาม ห้าสี่
ของลุง เออจำไม่ได้ใช่ไหมลุง
ศูนย์อะไรตัวกลาง
เอ้า <laughs> หาเบอร์หาเบอร์ก่อน <laughs> จำเบอร์ไม่ได้
เดี๋ยวดิ แล้วก็จำเบอร์บอแมน
เออจำเบอร์ จำเบอร์ตัวเองไม่ได้นะเผื่อเผื่อใครเข้ามาสนใจทักนะ กำลังวัยรุ่นอยู่เลยสามตัววัยรุ่นนี้นะ อันเนี้ยคึกคักมากเลยคึกคักมากเลย เหมือนจะเบาบางอยู่แล้วนะเนี่ยเออเหมือนจะขายดี
ศูนย์หกหกศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดสามห้าสี่ เบอร์เดิม
อ่าใครสนใจนะทักมาหาลุงนัทได้เลยนะทักมาหาลุงนัทได้เลยอ่าวันนี้หญิงน้อยจะไม่ได้ใส่ไว้ให้นะไม่ได้ใส่ไว้ให้แต่ว่าถ้าใครสนใจอ่าราคาตัวเนี้ยหมื่นสี่ห้าร้อยคุยกันได้นะอ่าคุณจริง
อ่าราคาร้องมีสามตัว
อ่าร้องอยู่สามตัว คุณจริงทุ่งเสลี่ยมนะเนี่ยตัวเนี้ยหมื่นสี่ห้าร้อย
อืม อยากได้ทักมาเลย
อ่าอยากได้ทักมาเลยเมื่อกี้มีสามตัวหมื่นสี่ห้าร้อยลุงนัท
พวกนี้ขึ้นรถได้สักที ฮะ
เป็นราคาร้องต่อรองได้นะอ่าโอเค อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปอันนี้เป็นแม่
เขาจับไว้ยัง
เป็นตัวแม่
เออ กลับไปเอามาแม่ มีมีวันนี้ทั้งวันแล้ว
เดี๋ยวจะถามตัวแม่ให้ดูแม่ใหญ่ๆแม่โครงให้นะคะ
มาลงทันเบาทำเถอะ
อืม
มามาตลาด
แม่ลูกเหรอคะลุงเท่าไหร่คะเนี่ย
ครับครับ แม่ลูกตอนละสองหมื่นห้าห้าร้อย
สองหมื่นห้าห้าร้อย อ่าสองหมื่นห้าห้า
สองแม่ สองลูก
ใหญ่ๆเลย อ่าใหญ่ๆเลยนะเนี่ย สองหมื่นห้าเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อืมสูงประมาณร้อยสามห้าได้
แม่เล็กมีแม่สองหมื่นสาม
ฮะ
แม่เล็กมีแม่คุณสองหมื่นสาม
เหรอมีมีมีแม่เล็กอีกข้างใน
อ่าราคาเบาๆราคาล้อมทั้งนั้นนะมาทักมาทายกันเลย
อ่า เบาๆเป็นลูกตัวผู้ตัวเมียคะเนี่ย
ตัวแม่ทั้งนั้น
ตัวเมียทั้งนั้น ตัวเมียทั้งนั้นอ่ะเดี๋ยวให้ดูลูกนะ
นั่นน่ะ
อืมลูกตัวเมียทั้งนั้นเลย
ก็รู้แล้ว
นะเออชุดนี้สองหมื่นห้าแม่ได้แม่ตัวใหญ่ยาว เป็นลูกตัวเมียทั้งนั้นเลย
เออราคาล็อกเจ๊บอกก็ราคาล็อก
อ่า ร้องด้วยนะร้องด้วยนะ ส่วนตัวนั้นก็เป็นอ่าเล็กลงมาหน่อย เป็นแม่ลูกตัวเมียเหมือนกันนะเล็กลงมาหน่อยสองสามนะคะสองสามอ้าวใครสนใจก็ทักมาคุยกันได้เลยนะทักมาคุยได้เลยนะอืมก็ของลุงนัทนะบอกว่าของลุงนัท
แกงตัดยาไปตัดหนัง
นะโอเค วันนี้ก็คนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เยอะมากมายเลย
เย็บไปห้าเข็มหกเข็มมัน
นะ อ่าโอเค เดี๋ยวใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ
มัน เอาตัวบอกมันก็จะ
อ่ะขอบคุณลุงนัทนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันข้างหน้า
ดองเล็กนึงจะมีบะหมี่เล็กซองอะ
ข้างหน้าจะเป็นวุ่นวายนะ
จริงๆจะเอาสองหมื่นวันนี้นะไอ้ จริงๆว่าจะเอาสองหมื่นแล้วขายแล้วก็บอกกันแล้วว่าให้พี่สมไป
สองหมื่นจะตายซะนะน้องเราก็ตาย
อ่ามุมนี้ขายหมดแล้วนะ มุมนี้ตัวใหญ่ๆขายหมดแล้วนะ ขายหมดแล้ว ใหญ่ๆขายออกดีขายออก
พูดอะไร อย่างเงี้ยเนี้ยจะไปซื้อด้วยสักทีสองทีนะ
ไปเราไปดูข้างในกันค่ะ ข้างนอกเขาอ่า ควายควายงาม <laughs> พ่อตั้มบอกควายงาม งามเหลือน้อย งามเหลือน้อยนะ อืม ไปไปจูงไปคอกเดี๋ยวจะตามไป <laughs> สวัสดีค่ะ ควายงามของใครเนาะนี่
หมื่นแปด
จะดูให้ตัว ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย สวยดีจัง
แม่ลูกร้องไว้หมื่นแปด
แม่ลูกร้องไว้เหมือนของของใครคะของลุงเหรอคะ
ของเขาเป็นลุงแทน
อ๋อลุงแทนอ๋อลุงแทนไปไหนเนี่ย
หน้าลุงแทนนั่ง
อ๋อเออลุงแทนลุงแทนเหรอ แล้วตัวสวยนี่ของใครเนี่ย
หน้าจองลุงแทนกัน
อ๋อของลุงแทนเหรอ